สบายดีพี่น้อง มื้อนี้เราจะไปอาณามอบ มอบเครื่องไปแจกเครื่องให้แก่พี่น้องอยู่ชนบทเนาะ อยู่ทางบ้านอาณา บ้านร่องแซง ทางไปเมืองหงสา อ่าระยะทางก็ประมาณอยู่ สามสิบแปด สามสิบเก้า กิโลเมตรเนาะ เบิ่ง ว่าข้าพเจ้าจะไปในใดและไปมอบในใด ไปเบิ่งกันเนาะ ออกจากเมืองไชยบุรีนี่เส้นทางเป็นใด ที่ข้าพเจ้าไปมอบจะเป็นเครื่องของอันน่ะใช้ข้าพเจ้าเองเนาะในครอบครัว อ่าบางอันก็ได้นุ่งดำมือ ดำเทื่อ บางอันก็เป็นของลูกสาวของลูกชายที่ ซื้อมาบ่มักแล้วก็ บ่ได้นุ่งบ่ได้นุ่งเราก็ถอนไว้ ถอนไว้แล้วก็ มัน จักสิเว้าเนาะมันมัน มันก็เหลือไว้อยู่หั่นเราไปมอบให้พี่น้องผู้ที่เขายังขาดเขิน อ่าผู้ที่ยังทุกข์ยากที่ด้อยโอกาสกว่าเรา เนาะแต่เราก็บ่ได้ว่าบุรีเราเองว่าเรา มีส่ำนั้นส่ำนี้เนาะ อันนี้ก็เพื่อ อันน่ะพี่น้อง ที่เขาเจ้ายังอันน่ะรอคอยรอท่า น้ำใจจาก หมู่เพื่อนจากพี่น้อง เนาะไปช่วยเหลือกัน อย่าบ่ว่ากันเนาะ อ่า แต่ก็บ่มีเครื่องผู้ใดดอกที่อันน่ะฝากนำข้าพเจ้าส่วนหลายก็มีเอ่อ มีแต่เครื่องข้าพเจ้าเองมันบ่หลายมีจำนวนหน่อยหนึ่งเนาะ ก็พอใจให้ เอาพอใจให้เขาเนาะ เอาไปเบิ่งกัน ออกจากไชยบุรีเป็นไงเนาะไป ออกจาก ไชยบุรี แถวประตูเมืองมันยังหอหลักเมืองเนาะ ออกไปทางหน้าตาก อันนี้ทางแบง สามแยกสี่แยกห้าแยกบ่นี่แหละ แยกไปหน้าแล้วแม่นไปหลวงพระบาง เราจะเลี้ยวซ้าย เพื่อไปทางหงสา เส้นทางเราไปแล้วแม่นทาง ทางไปหงสา มันมีทางนอกทางใน ได้เลยลูก เอามาฮอดบ้าน ลองแสงพี่น้อง พอดีลงค้อยมาก็แม่นบ้านเลย อืม บ้านจะตั้งอยู่ตามอันน่ะ เจ้ยภูเนาะ อยู่เทิงก็มี เพราะมันบ่แม่นทุ่งเพียงเด้ มันมีร่องมันมีห้วย อืมจะมีห้วย กินยังลูก โอ้ยมีลาบกินลาบนะนี่ <laughs> ใครเอามาให้ลาบ ฮะ ใครเอาใครเอามาให้ <laughs> แซ่บบ่ แซ่บแซ่บบ่ โอ้พ่อแม่ไปไส โอ้แม่กินเหล้าติ กินปีใหม่บ่ โอ้ แม่อยู่พู้น พู้น อันจะมีห้วย มีห้วย ขัวข้ามห้วยนะ ถ่ายกับสาวน้อย สิมาแจกแจกเครื่องเด้อพี่น้อง เฮามาแจกเครื่องอยู่บ้านอานาบ้านหยัง
บ้านลงแสง
ลองแซงเนาะ สัญญาณได้อยู่
ไหน
ได้อยู่ บ้านลองแซงอานา มีจักครอบครัวอยู่บ้าน
มีร้อยป่ายครอบครัว
รับไปครอบครัวเนาะ แต่ว่าอ้ายเอาเครื่องมาให้นี่ก็ยันแต่บ่ถึกใจดอกพอได้เอาก็เอา
เออเป็นหยังมีแต่ว่าเขาเจ้าอันเอ่ย
เด้ เครื่องเอามาเอามาให้พี่น้องทางบ้านน้องแซงเนาะลองแซงเนาะ
นั่นแหละลงแสง
รถทางนะ
แม่เพิ่นมาแจกเครื่อง มาแจกเครื่อง
อืมอย่า
เป็นเงินไว้กันไปเงิน คนแจกให้ ไปใช้เงิน
โอ้โห
เออมันแจก
บ่แม่นบ่แม่นมาขายเครื่องเด้อมาแจก
อืม มาแจก
มีมีคนเมืองบ่ลูก นี่อ่ะ อันน่ะอยากให้ ครอบครัวที่ทุกข์แท้
อืม
เอาเลยเอาเลยไหม
อืมนี่ก็แม่น
เลือกเอาลูก
มาแม่นเดี๋ยวเอาไหม
หมวกนี่ก็ให้มันอันนั้นเด้อ
พันไหนได้ได้มา
ไอ้โตเลือกยังบ่เลือก เลือกเอาแม่ลุยเอาอันใดก็เบิ่งเครื่องอันใดลูกเป็นแต่เอาเลยเอา
เลือกเอาลูกเลือกเลือก
เออเอาอันใดเอากระเป๋าไปให้แม่เด้
เออเอา คนให้ อ่า
กระเป๋าอันนี้ไปให้แม่
ได้บ่หัวน้อยโพด
เอาเป้ามาอันนั้น
กระเป๋านี่เอาแม่นั่นน่ะ
เกือบอันนี้เกือบ
ไป
มามาเข้ามาเข้ามาให้ละละให้ละละ
กระเป๋ากัน
ให้ละละเลย
บุรัดไอ้กัน
เอาลูกได้ปะ แม่ไปท่ามัน ไป ถ่ายถ่ายในลูก
ยังมันรอ
อะไรกระเป๋า
มันมา
เลือกเอาเลือกเอา
มันยากแค่นี้ก็
มาเด้อมาเด้อแจกฟรีแจกฟรีพี่น้องเฮา
ไปกวนไปเก้าอะไรมันดีดี กวนมันยังไง
นะจะรอ
เอามาแม่
เอากระเป๋ามาลูกค้าซื้อมาได้กระเป๋าเนี่ยนะ
เลือกเอามีกระเป๋าหน่อยกระเป๋าใหญ่
กระเป๋ามา นี่มามา
จะพาเมื่อเด้อเด้อมาถ่ายรูปกัน
มามา ตั้งก่อนไปเองกระเป๋านะกระเป๋ามาก็ได้เอาเบิ้งลูกเกี้ย ไปยุ่มยุ่มยำยำไปหน่อยนะให้ดู
นี่ นุ่งไปให้ไปหน้าก็ได้
ให้
มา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 เอามาเอา พี่น้องเฮา
มา
ลมมันเรา
มาคนจีนมาเก็บ คนอย่างนั้น
ให้เลยให้เลย
มันอาจจะชอบน้อยอ่ะ
ให้ละล่ะ นะ
ไอ้นี่ควายจออันนี้
ให้พอนะ ไปให้ไปนะ นี่เอา แม่งามเลย
เนี่ยนุ่ม
โอ้ย
เนี่ยอะไรจะเกี้ยนอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาเอาเอา
มันเน่า
เออเอา หมวกหมดแล้วหมวกหมดแล้วกระเป๋าน้อยเอา
กระเป๋าลูกเต้า
เกิด
เอ อีลินเอาแล้ว เนี่ยเนี่ยเป็นหลักยูทูบ
เสียนะ เอาไปเข้านุ่งแม่ไปนะ
เอามี
อ๋อมี
น่ะ
เอาเลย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 
พ่อมาเอา อีพ่อว่าสุดท้ายไปนี่เครื่องตัวนี้ คนเฮาเราก็คนเฮาเนี่ยก็ดีแล้วว่า
นี่เสื้อกันหนาว เสื้อกันหนาว เอองามงาม
อืมคนมาช่วยเหลือเฮา
เอาบ่
คนจะเจ้าดีสุดแล้วคนยังออกมาช่วยเหลือเฮานี่นะ
โอ้ยอีลินดูดูกับพิมพ์เลย
อันเฮาเนี่ยก็สิซื้อเครื่องมันแท้
เอาบ่
หาเงินคิดได้ก็ซื้อแต่ก็เครื่องให้ลูกแล้วเฮาคนสิได้นุ่งขึ้นนุ่งแทน
คุณได้
แม่น
กระเป๋าเนี่ยหน้าไปจังหน่วย
เฮาก็ถือว่าขอบใจเพิ่นได้หลายแล้ว
อ่าเสื้อหมวกงามแท้
อันนี้สุกได้ก่อน อืม
น่ะเรียนไม่ไงกุดคอกับพนันเรียน
ไปลินเอาแม่กระเป๋า ไป
ลินได้บักหลายๆนั่นลินเบิ่งมากันนำเสียหมดแล้วลิน
ผ้าก็ซักแล้ววันนี้ ผ้าอยู่ถุงนะไว้เตียงโทษ
มีเราได้ มีได้เรามีนี่เราได้
เอาถ่ายรูปกัน
แม่ อืมถ่ายรูป
ถ่ายถ่ายนั่นเลย
หยุดหยุดก่อนแน่
บ่เป็นหยังอันน่ะบ่บ่ออกก็ได้บ่ออกก็ได้
น่าบ่ได้บ่น่าได้บ่
มาสุดสิ เออ
มันมีถุงยางซ้ำ
นี่
จะเอาเครื่องมันแล้วไปเจ้าซะ บ่ได้ใส่
ให้เพิ่นนะเฮาก็ดีใจเนาะ
ได้เลยนึง
เออได้แล้ว
ขอบใจไล่เด้
เออ อ้าว
หมดเลย
ลูกได้ไม่ยังได้ซ่า
ลูกพ่อเหรอวะ
ลูกพ่อได้ว่า
<laughs> อยากได้หยัง กระเป๋า กระเป๋าพอๆกันเนาะ
ยังขนองนะ
เออมัก ตุ้มเบงอันนี้นะ
ลูกเดียวไม่ยังได้ซ่า
แจกเครื่องให้พี่น้องอยู่ทางบ้านล่องแซงเด้อพี่น้องเด้อ
ได้แล้วนะ
อืมได้แล้ว
กลับขอบใจหลาย
นี่
เจอเลย
เจ้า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  เจ้าเจ้า เฮามาแจกเครื่องอยู่บ้านล่องแซงอันน่ะ ทางไปหงสาเนาะ บ่ฮอดห้านาทีเครื่องเฮาเกือบหมดแล้ว
ๆค่ะ
พ่อ
เฮ้ยไม่อยาก อยู่เสื้อหมวก
<laughs> ยังเหลือหน่อยนึง เกือบยังคูณนึง หมดแล้วเครื่องหมดแล้ว เห็นบ่
เฮ้ยลูกเบ้าลูกเบ้าเมื่อกี้
หมดเลย
อันก็จะมาจากปีปะ มาจากปี
เออเอาเลย
มา
เหลือซ้ำนี้ เห็นบ่พี่น้อง โดยโดยโดย
เนี่ยลูกเบ้ามาขอบใจเด้อ
เจ้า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  อ่ะ ปีหน้าเอามาสิมาแจกเต็ม
มันมาคัดแม่ไปได้ได้ลูกบ่ต้องคัดแม่เลย
อาโถ มีหั่นอัน ตำบักหุ่งพี่น้อง กิน
ยังมาแม่สู้
กินให้หมดเด้อ เมื่อกี้นี่ลูกว่ากินผู้เดียวก็หมดเด้บ่หมดเด้นี่ นี่เบิ่งตัวน้อย ตัวน้อยเพิ่นกินตำบักหุ่ง ได้หมวกได้หมวกพลใบพลใบ บักอ้ายนี่บ่ได้ซ้ำ หมวกหมดปะ
น่ะ
อืม
อยากได้หมวกนี่ก็ลูกหมดแล้ว
หมวกหมดแล้ว หมวกหมดแล้ว
จะคัดแม่ตายแล้วบัดนี้
<laughs> มาซาโพด มาซาโพดเครื่องหมดแล้ว
แม่บอกประกาศแม่
<laughs> บ่ได้ประกาศแหละ
ก้อนก็เอามาเด้อ
เออ งามได้น่ะงามงามงาม
มีแล้วซาบิน่า เออไปเองเอาว่าไปเองเป็นทุกอย่าง
หมดแล้วหมดแล้วหมดแล้วยังเหลือซ้ำนี้
ไปเอามาเจ็ดตึงมา เนี่ย หน้าเกินนี่น่าน่ะ
<laughs>
ไอ้เหี้ยไอ้กระว่าว่าจะ
เอาเอาแท้เอาว่าตั้งเป็นเต็มทุกอย่าง
แมน บางคนใส่เป็นเปาไปเลย
บ้านั่นก็แจกอันนาคนจนต้องประกาศโอ้แจกให้คนทุกข์
ซื้อหน้าเด้อ ซื้อหน้าสิมาแจกให้เติม
จะค่อยไปได้ไม่ยังก็เอารถเขาจะค่อยซาฟรีนะ
นี่
ประกาศใหม่ว่ะ
บ่ได้ประกาศ
ไม่ใช่โตโทรหานี่นอน
ให้เลย
กาดเออหาคนจนน่ะที่คนยุ่งเลย
น้อย
เห็นบ่เพิ่นว่ายังต้องการเครื่องช่วยเหลือหลายอยู่พี่น้อง ทางบ้านบ้านเฮาเนาะ
นี่กินแล้วลูกเบาด้วยสนะ
คนต้องการยังหลายอยู่ ผู้ใดมีก็คิดเห็นพี่น้องนี่เด้อคนเล็กคนละน้อย
บิดมือนี่แม่อยาก
มีได้ก็ต้องมีให้เนาะ
เร็วหอยโทรศัพท์โทรหาโป้ย อันนี้แหละตั้งแต่พันจากใดเลยนะ
เอาโศกเอามาน
เอาเมื่อกี้เห็นเขาก็หมดแล้ว
แต่เช้าปีใหม่พี่น้อง นี่ได้กระเป๋าได้เครื่อง เพิ่นเพิ่นนี่ได้หมวกใบหนึ่งก็พอแล้ว <laughs> เบิ่งลูกยิ้มยิ้มมาเบิ่งให้สินี่ <laughs> มื้อหน้าเด้อมื้อหน้าสิมาให้เติม
อ่ามันบ่ได้มันเบิดเดี๋ยวรูปไหนมานะมันจะเอามาให้ตื้มเนี่ยมานะ
เออมื้อหน้าสิมาให้เติมเด้อ
สาวน้อย
ผู้น้อยยังต้องการอยู่เนาะ เจ้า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 
อันอื่นเอาไปแล้วมีอย่างก็ยัง
อันนี้อันนี้บ่ให้
อ้าวใครว่าอะไรอย่างไรนะ
อันนี้สิเอาขึ้นเมื่อเอาผู้ใดเข้ามาก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เด้อพี่น้องเด้อมื้อนี้เฮามาแจกน้ำใจให้พี่น้องเล็กๆน้อยๆเนาะ
เฮ้ยแม่ก็ได้สนะ
อ่ะขอบใจโอ้ขอบใจ